เราเราวันนี้เราทำเข้าไป ทีแรกๆเราก็รู้สึกว่า มัน มันอะไรครับ เหมือนจะกระบอกขาดทุนนะครับ เอ๊ะจะไปต้องขยายผลเราทำมาแทบเป็นแทบตายเราต้องทำไมต้องไปถ่ายทอดแต่เราได้ไปเรียนหลักปรัชญาพระเจ้าอยู่หัวที่ว่าขาดทุนคือกำไรวันนี้เรารู้เลยว่าการที่พระเจ้าอยู่หัวบอกขาดทุนคือกำไรเรายอมยอมสิ่งที่นวัตกรรมที่เราคิดค้นถ่ายทอดไปแต่ผลตอบรับได้อย่างมากมหาศาลยิ่งกว่าได้เงินอีกครับครับเราก็มีเพื่อนมีพี่น้องนะไปที่ไหนคนก็รู้จักเรานะ แล้วก็ให้ แล้วก็ส่วนราชการก็ให้รางวัลเรามากมายเนาะซึ่งเราเกิดมาชาติหนึ่งเราได้ทำเราก็ไม่เคยคิดเลยว่าเราจะได้ ทำงานอย่างนี้แล้วก็ช่วยเหลือสังคมในวงกว้าง นะครับ
นี่คือคำกล่าวของผู้ใหญ่ประสิทธิ์ตระการฤทธิ์ผู้ใหญ่บ้านโนนแดงหมู่ สิบสาม ตำบลบุ่งคล้า อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ทุ่มกายใจเพื่อแสวงหาพลังงานที่จะมาใช้ทดแทนพลังงานเดิมที่มีอยู่ และใกล้จะหมดไปกับผลงานนวัตกรรมเตาแก๊สพลังแกลบและการพัฒนาพื้นที่ตามแบบฉบับเศรษฐกิจพอเพียง
ก็เตาตรงนี้ตอนแรกแรกเริ่มดนทีนะเป็นสังกะสีนะครับ แล้วก็เป็นเตาที่เราเรียกว่า ชาวบ้านเรียกว่าเตาขี้แกบนะครับ จากเดิมตรงนั้นเราก็ว่าโอเคมันใช้ได้แต่ว่า วัสดุที่เราใช้นั้นมัน มันชำรุดง่ายนะครับมันต้องเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับไม่ถึงปีก็ต้องเปลี่ยนดังนั้นเราก็เอาปรับปรุงว่าให้มันวัสดุที่เป็นเหล็กให้มันถาวรแข็งแรงขึ้นนะครับเราก็ทำก็เปลี่ยนชื่อจาก เตาขี้แกบเป็นเตาแกบเตาแก๊สพลังงานแกบแล้วก็ไปขึ้นวิสาหกิจชุมชนนะครับแล้วก็บังเอิญช่วงหนึ่งมีกระทรวงพลังงานประกาศให้ว่าชุมชนไหนที่จะประกวด ในโครงการพลังงานบ้านทุ่ง เราก็คิดว่าเราจะพัฒนาเตาเรานี้ให้ได้หลากหลายเพราะประสบการณ์เราเห็นว่าบางพื้นที่เข้ามาก็บอกผมไม่มีโรงสีนะบ้านผมไม่มีโรงสีบ้านผมไม่มีไม้ไม่มีถ่านดังนั้นเราก็ออกแบบเป็นเตาที่สามารถที่จะ ไปใช้กับเชื้อเพลิงได้หลากหลายโดยไม่มีข้อจำกัดนะครับก็จะใช้ได้นานหรือไม่นานก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่หนาแน่นหรือแข็งแรงหนาแน่นครับ ครับเตาตัวนี้ก็คือใช้วัสดุได้ วัสดุและใช้ภาคการเกษตรทั้งหมดนะ หลักของมันก็คือการเผาไหม้ที่จะให้การเผาไหม้ที่สมบูรณ์นั่นก็คือเติมอากาศเข้าไปนะ เตาตัวนี้ก็จะออกแบบเพื่อจะให้ ใช้เชื้อเพลิงทุกชนิดแล้วก็สามารถที่จะเผาจาก ด้านบนลงล่างนะครับแต่ว่าอากาศที่เติมเข้าไปเพื่อจะให้เผาไหม้สมบูรณ์นะครับมันก็ใช้ อยู่ด้านล่างนะครับดังนั้นอากาศจะดันขึ้นข้างบนแต่ว่าการไหม้ของเชื้อเพลิงมันจะไหม้จากบนลงล่างนะครับถ้าไหม้ ถ้าเราจุดด้านล่าง ไหม้จากข้างล่างขึ้นข้างบนขบวนการที่มันจะเกิดแก๊สที่เผาไหม้สมบูรณ์นั้นมันผิดไปหมดเลยมันก็จะมีควันดังนั้นเตาตรงนี้ก็ออกแบบเพื่อจะให้จากไหม้จากบนลงล่างนะครับเพื่อจะไม่ผ่านเชื้อเพลิงที่ยังไม่เผาไหม้ได้มันก็จะเกิดการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ พลังงานที่ออกมามันก็จะสะอาดขึ้นนะครับเตาตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้วัสดุ อ่าเช่น ซังข้าวโพดเง่ามันสำปะหลังนะครับ อ่ากะลาปาล์มนะครับกะลามะพร้าวนะครับวัสดุแต่ละอย่างมันก็แตกต่างกันไปก็คือวัสดุที่หนาแน่นมันก็สามารถที่จะใช้พลังงานได้นานขึ้นนะครับวัสดุที่ย่อยสลายง่ายมันก็ สั้นลงนะครับผมครับดังนั้นในชุมชนไหนที่มีวัสดุอะไรก็สามารถใช้วัสดุตัวนั้นให้เป็นประโยชน์ได้ครับ ความร้อนที่ได้ก็วัดค่าความร้อนก็อ่ามามาเทสความร้อนก็กลับไปว่าความสะอาดที่สุดก็คือแกลบนั่นคือจะไม่มีกลิ่นและควันนะครับแต่ว่าพลังงานความร้อนที่สูงที่สุดกลับเป็นซังข้าวโพดครับค่าความร้อนสูงครับซึ่งเราสามารถที่จะไปวัดระดับก็คืออุณหภูมิของน้ำน้ำหนักของน้ำความชื้นของเชื้อเพลิงแต่ละชนิดวางลงเท่าๆกัน น้ำจาก ใช้วัสดุ ที่เป็นซังข้าวโพด หายหมดเลยหายก่อนครับนะครับ ระเหยเป็นไอน้ำหมดก่อนเพื่อนครับ ดังนั้นค่าความร้อนสูงเราก็ไปวัดดูว่า คือซังข้าวโพดแรงที่สุดครับผม ครับตรงนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้จริงๆก็ใช้ชื่อว่าศูนย์เรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระดำริ ในแต่ละจังหวัดนะครับแต่ละอำเภอครับ
การให้ความพร้อม
ก็จะมี ก็จะมีศูนย์นี้อยู่ประจำอำเภอทุกอำเภอที่นี่เป็นศูนย์ ประจำอำเภอหล่มสัก นะครับเป็นศูนย์ที่เป็นของกรมการปกครองนะครับ ตั้งไว้นะครับแล้วก็แต่ละจังหวัดก็จะเอาศูนย์โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแต่ละอำเภอ ปีหนึ่งก็มาประกวดกันว่าศูนย์ไหนที่มีศักยภาพมากที่สุดศูนย์นี้ได้รับที่หนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ นะครับก็จะมีคนจากทั่วประเทศเข้ามาศึกษาดูงาน มากมายเลยครับผมก็ ตรงนี้ก็สามารถที่จะติดต่อที่ศูนย์ได้แล้วก็สามารถที่จะติดต่อสำนักงานพลังงานจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ครับผมเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า สี่ สอง หนึ่ง เก้า สองครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สี่ เก้า สองครับ
นอกจากการพัฒนานวัตกรรมเตาแก๊สพลังแกลบเพื่อเป็นทางเลือกของการประหยัดพลังงานที่หมู่บ้านโนนแดงซึ่งมีผู้ใหญ่ประสิทธิ์ดูแลอยู่ยังได้นำเอาพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ในการสูบน้ำเข้าพื้นที่การเกษตรและทำน้ำประปาทำให้ลดค่าใช้จ่ายลงได้รวมถึงการติดตั้งไฟส่องสว่างถนนโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทำงานทำให้ชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนที่มีวิถีชีวิตที่พอเพียงและทำให้คนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม